สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกผู้คนค่ะมาเนี่ยมาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เมื่อเช้าเนาะเฮาไปเขาป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ได้เวลายากค่ะพี่น้องคะ ตัดดินตัดขาเห็ดออกแล้วเนาะได้เวลาล้างค่ะพี่น้องคะมาล้างเห็ดซอยกันเด้อจ้า แล้วสิล้างเห็ดแกงสู่กินค่ะพี่น้องคะมาแลง แกงเห็ดเขาไข่เนี่ยเสียไว้ป่นเนาะ เอาไว้เห็ดหลังแหลนสิแกง เห็ดเขาไข่เอาไว้ตำป่น สิแยกเห็ดสองเห็ดค่ะพี่น้องคะระหว่างเห็ดหลังแหล่กับเห็ดเขาไข่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เห็ดเขาไข่นี่สาวหมอลำว่าเอามาแกงมันบ่แซ่บเนาะ เห็ดเขาไข่นี่มันต้องตำป่นค่ะพี่น้องคะตำป่นแซ่บๆแข็งๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บอกแล้วน้ำลายไหลพี่น้องมาล้างเห็ดใส่กันให้มันแล้วค่ะพี่น้องคะมาเด้อ เสียงดังแน่เด้อค่ะพี่น้องคะ มันอยู่ติดทางถนนเนาะ ล้างอยู่หน้าบ้านรถก็จอดอยู่นี่ล่ะ เห็ดเขาไข่นี่ก็ให้คุณแม่ไปหลายเติบแล้วค่ะพี่น้อง เฉพาะก็เหลือไว้แต่พอเฮ็ดกินเนาะ โอ้ยเหม็นแก๊ส เขาเจ้าพากันล้างถังแก๊สค่ะพี่น้องเพิ่น ไอ้สิเฮ็ดแนวใหม่เนาะตั้งแต่กี้มันเป็นร้านไอ้ แก๊ส ร้านเติมแก๊ส เติมแก๊สรถยนต์น่ะนะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างเห็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็เตรียมเห็ดที่เราจะเอาไปแกงแล้วนะคะ เห็ดเราแยกไว้สองอย่าง เห็ดตัวนี้เราจะเอาไว้แกงเนาะค่ะเนาะ ส่วนในกะละมังสีเขียวนะคะ เราจะเอาไว้เฮ็ดตำป่นเห็ดเข้าไข่นะคะ พี่น้องคะหรือว่าตำป่นเห็ดไข่นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องคะหลังจากเรา ล้างเห็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาทำการ ตำเครื่องค่ะ แกงเห็ดกันเลยจ้า มามาค่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง สุดยอดของความอร่อยแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยว ใส่ผักอีตูค่ะ ใส่ผักอีตูใส่หอมนะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบกะเพรานะจ๊ะ มาค่ะ มาแซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เด้อ อือหือ แกงเห็ด แซ่บๆพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากเฮาค่ะ ไปเก็บเห็ดมา แล้วเราก็มาแกงเห็ดนะคะพี่น้องคะ นะคะพี่น้องโอ้ยแซ่บๆพี่น้อง เห็ดน้ำเห็ดออเจาะพี่น้องคะ มาพี่น้องเด้อผู้ใดสิกินข้าวนำกันค่ะ แกงเห็ดแซ่บๆพี่น้องคะ มามาค่ะ มากินแกงเห็ดรวมนำกันค่ะพี่น้องคะ
ซอยสวยมาซอยแกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยพี่น้อง
ผมบ่พึมพำทำเพลงเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ขอสดไว้ก่อน
อื้อหือ
โอ้ แม่บ้านแกงเห็ดแซ่บแซ่บ อา คันได้ซดน้ำมันมีแรงเนาะพี่น้อง
อันนี้จะเป็นเห็ดรวมเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาเห็ดเขาไข่มาแกงเนาะพี่น้อง เห็ดเขาไข่หมอลำศิริพรเอาไว้ป่น ไว้ตำป่นเห็ดไข่ แกงเห็ดลังแหล่
โอ้ แม่ใส่แป้งนัวหลายคักบ่นี่
หึ
ใส่แป้งนัวหลายบ่คือแซ่บ
เติบอยู่
ขะยอใส่แป้งนัวหลายมันเลยแซ่บ
<laughs> แล้วก็ พอดีเนาะบ่แล้วก็ขออนุญาตเลียนแบบแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นคลิปหนึ่งเพิ่นเอาใบกะเพราใส่นำ แม่ก็เลยเริ่มยกใส่นำจักหน่อยหนึ่ง
อืม
มันหอมพี่น้อง
อืม เออแซ่บอีหลีตั่วล่ะ
ใส่ใบกะเพรานำ ก็ผักอีตู่ก็เฮาก็ใส่เนาะ มันจะหอมค่ะพี่น้องค่ะ
เคยเห็นพี่น้องทางอุทุมพรเนาะ
เวลาเราต้มปลาต้มไก่เนาะ
แม่นเนาะมักใส่ใบกะเพรา
โอ้แซ่บแฮงพี่น้องคะ แต่มื้ออื่นนี่สิมีแฮงย่างเข้าป่าบ่แค่นั้นล่ะ <laughs> ขาลอย
มื้อนี้หมอลำศิริพรดีใจแรงพี่น้อง เนื่องจากว่าผัวบ่ปล่อยถิ่มในป่า เดี๋ยวก่อนนี่จมตั้งแต่ในป่าจนฮอดเรือนมับเลย ผัวไปหาเห็ด อีกฟากหนึ่งอยู่ หาได้เห็ดแล้วฟ้าวกลับมา ว่าสิมารับเมียมาเรือนมาฮอดมีตั้งแต่ป่าแปดเอิดเติดน่ะเนาะ
<laughs>
บัดได้แท้เพิ่นจมว่าผัวถิ่ม อยู่กลางดงกลางป่า จมตั้งแต่ป่าย่างฮอดเรือนมับเลยทางรองที่ล่ะเกือบ2 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ
สูเนาะเฮ็ดก็บ่ได้แหม คันได้เฮ็ดคือแบบไปมื้อนี้เนาะโอ้ย ได้เฮ็ดแล้วก็สิเปิ้นวันนี้คือกันน่ะพี่น้องคันแม่นบ่เฮ็ดคันแม่นเพิ่นบ่หลบมาเนาะ คันแม่นเพิ่นบ่หลบมาก็ ลี้เอาเฮ็ดหลังแหล่อยู่ผู้เดียวเนาะมื้อนี้ ก็สิเปิ้นวันนี้คือกันน่ะมื้อนี้
ความผิดปกติแรงพี่น้อง กำลังหาเห็ดเข้าไคอยู่ เอ๊ะคือบ่ได้ยินเสียงเมียเอิ้นวะคือเงียบมิดซีดีคักแท้ว่ะ
<laughs>
บ่มีติงมีไอบ่มีอ้อมีแอะเลย บัดได้แท้เพิ่นดักเอาเห็ด เขาเอิ้นเห็ดหยังเกาะเห็ดหลังแหล่
เฮ็ดหลังแหล่ <laughs> โอ้ยเอาผู้เดียวได้คู่ถังหนึ่งพี่น้องหม้องเดียวนั่นน่ะ ได้คู่ถังหนึ่งเนาะเป็นตาอ่อนซ้อนบ่ซั่น ฮ้วย บ่ได้เอิ้นหาให้หมู่มาแย่งเด้อ <laughs>
หามาพ้อเพิ่น เห็ดเป็นร้อยดอกพี่น้องเอ้ยอ้อมข้างอ้อมแอวว่าไปปลูกไว้ก็ยังว่า
อืม
เห็ดปวกเบิ่งเด้น้ออ้อมข้างอ้อมแอวแนวนี้
<laughs> เฮ็ดบ่ทันแต่สิบ่เอิ้นเลย <laughs> สิดักจิ้มมาผู้เดียวแล้วก็ย่างเมือเสยเนาะพี่น้องเนาะ
คันเห็ดปวกออกหลายๆแนวนี่ไคแม่เนาะ เดี๋ยวสิคันเห็ดปวกออกหลายๆแนวนี่เดี๋ยวสิคั้นส้มแจก เนาะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเคยกินส้มเห็ดปวกหรือยังน้อ คันแถวเมืองอุบลนี่ โซนตำบลทางช่องเม็กอำเภอสิรินธรนี่คราวสมัยแต่กี้โอ๊ยผู้เฒ่าเฮ็ดส้มเห็ดปวกแซ่บแซ่บ
พี่กายเฮ็ดก็บ่พอกันกิน
คันผู้ใดได้กินส้มเห็ดปวกนี่โอ๊ยเลียมือจนสุดศอกเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิว่าเป็นหยังคือเลียคักแท้ว่าสิว่า น้ำส้มเห็ดปวกมันย้อยใส่มือพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดส้มเห็ดปวกปีกายปีก่อนนี่ก็ เอาไปขายมันก็บ่หลาย แม่ซื้อลูกก็เลยไปซิมนำไปซิมนำหน่อยหนึ่ง ได้ประมาณจัก 2-3 มื้อก็เลยไปขายอีก ญาดส้มเห็ดปวกกันโอ๊ยพี่น้องเอ้ยของแซ่บยังว่า
สุดยอดหอม หอมอีหลีค่ะพี่น้องหอมจนได้ซดน้ำ
คันใส่น้ำน้อยผิดกันเดะแนวนี้
<laughs>
ต้องใส่น้ำหลายๆมันได้ซด
อันนี้แบ่ง ให้คุณแม่นำเนาะ แกงแล้วแล้วก็แบ่งให้คุณพ่อกับคุณแม่กินนำกับคุณตา กินนำกันค่ะ พอแล้วว่า ให้ลูกสาวกินไปก่อนจักชั่วโมงหนึ่งพอว่า <laughs> พ่อจั่งสิกินนำก้นพ่อว่า แนว เราบ่ค่อยรู้พวกเห็ดหลังแหล่ปานใดนะพี่น้องพอเรามาเห็นเราบ่กล้ากิน เห็ดพวกขี้เถ้าเราก็บ่กล้ากิน <laughs> เราเลยว่าให้ลูกสาวเกียงกินก่อนเลาว่า กินก่อนไปจักชั่วโมงหนึ่งเลาว่า <laughs> มึงรอดกูก็รอดเลาว่า <laughs> ก็เลยว่า กินก่อนก็หมดก่อนแล้วเนาะก็เลยว่า <laughs>
บ่มีไผกล้ากินพี่น้อง เทิงพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เทิงลูกสาว
ย้าน
ย้านบ่เคยกินเห็ดหนังแหล่ว่าซั่น บัดถามกินแล้วว่า เห็ดถ่านเกิดแล้วยัง ป๊าด
<laughs> ถามหาเห็ดถ่าน
ถามหาเห็ดถ่าน
<laughs>
ผู้ใดเคยกินแกงเห็ดถ่านคือสิแซ่บแรงเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าคันเว้าเรื่องเห็ดถ่านนี่หมอลำศิริพรมักเอามานึ่ง นึ่งจ้ำแจ่วพี่น้องคะโอ๊ยจั่งซี้เลย สุดยอด แกงเห็ดรวมนี่ก็ แซ่บแรง เก็บเองล้างเองแกงเองแซ่บเองค่ะพี่น้องคะ โอ้ ความสุขอิหยังก็บ่เท่าแนวนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามีความทุกข์อยู่อย่างเดียวเท่านั้นหมอลำศิริพร
อิหยัง
ย้านผัวไปปล่อยปลา
<laughs> อ๋อ ย้านเนาะ แนมไปได้เฮ็ดโบกเวกโหวงเหวงอยู่ เพราะว่าป่าหม้องหมอลำศิริพรหาบ่คือป่าทางอื่นนะพี่น้อง น้อยคนสิเข้าหาคันบ่อีหลี จะบ่เห็นคนหาเห็ดเลย
สองเครื่องพี่น้อง
<laughs>
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็เป็นของหมอลำศิริพร โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ โทรศัพท์เมียถือครับ
<laughs>
คลื่นก็เลยบ่มีมันก็เลยโทรหากันบ่ได้
<laughs>
<laughs> มาเบิ่งคลิป
อืม
ทีหลังโอ้ยพี่น้องเอ้ยจมตั้งแต่อยู่ในป่าจนฮอดเรือนมับเลย
<laughs>
ว่าผัวเอาไปปล่อยถิ่มกลางดงกลางป่าว่า
อืม
จึงแม่นคักแฮง โอ้ยน้อว่าซ้ำบ่หนำ แนมมาแต่ จะครึ่งทางพู้นเห็นกระจกรถยนต์ว่าแม่น
<chuckles>
กระจกรถมอเตอร์ไซค์ตายก็ได้ <laughs> ป๋าลูกป๋าเมียถิ่มกลางดงกลางป่าเจ้าของขี่รถมาฮอดเรือนเสยเพิ่นว่า
<laughs>
เมื่อต้องจัดการตายเพิ่นว่าป๊า
<laughs> สูนเนาะ
เฮ้ยขู่แล้วพี่น้อง
<laughs>
ไปเห็นคลิปเพิ่นเอาออกมาป๊าดมันขู่แต่อยู่ในป่าพู้นตั่วนี่ <laughs> จนฮอดเรือน
<laughs> ว้ายย่างแต่ว่าระยะทาง2 กิโลเนาะพี่น้อง ฮ้วยมันไกลมื้อเหิงล่ะแดดก็แดดว่าขาไปมันมันอยู่เดะขาไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะ บัดขากลับนี่เดี๋ยวปล่อยกันย่างบาดนี้ฮ้าย เทิงแดดเทิงเมื่อยเทิงหิวเทิงสูนเท่านั้นตั่วเนาะพี่น้อง
ว่ากลับมาว่าเอารถมารับเมียกลับบ้านก่อนนะมาฮอดมิดอิ่มสิมเลย
<chuckles> <laughs>
เอิ้นหาไสก็มิด
<chuckles>
คันว่างูหลามเอาไปกินก็คือบ่มีงูนะโซนนี้
<laughs> บ่มีจั่งใดโตบักใหญ่ <laughs> ค่ะ ไทบ้านเขาพากันไปหาเห็ดเขาเห็นตัวบักใหญ่นอนขวางทางจึงๆเขาว่าหมอลำศิริพรย่างข้ามงูไปว่าซั่นปาติโธ่ งูอยู่หม้องใดน้อว่าซั่นคือบ่เห็นน้อว่าซั่น เขาเจ้าพากันเห็นแต่หมอลำศิริพรบ่เห็นเขาว่าอั่น หมอลำศิริพรย่างขวามงูไปว่าซั่นงูนอนขวางทางอยู่ย่างข้ามไปเลยเพิ่นว่า <laughs>
งูแถวนั้นมันบ่กินสัตว์สาวาสิ่งดอกพี่น้อง งูแถวนั้น
<laughs> งูบ่กล้ากินปลา <laughs> โอ๊ย
งูคุเดี๋ยวนี้งูมันกินเจแล้วพี่น้อง
<laughs> โอ๊ยแซ่บหลายค่ะพี่น้องคันสิกินหมดนี่ก็ ละโตนผู้อั่น อยู่ในห้อง เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมามาหาถามหาแกงเห็ดเนาะ
ขออีกสักคำเด้อพี่น้อง
อะไรคะ โอ้ยแซ่บแรงพี่น้องคะบ่อยากหยุดเลย เอาอีกก่อนนะ อืม กินคำใดก็แซ่บพี่น้อง
กินคำไหนแซ่บคำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ด รสชาติแปลกๆใส่ใบกะเพราลงไปนี่มันชวนซดน้ำต้ม แกงเห็ดพี่น้องขอแต่อย่างเดียวอย่าให้เค็ม
อย่าเค็มก็พอ
ขอแต่อย่าให้เค็ม คันรสชาติมันเค็มเกินไปมันซดน้ำกลืนลงไปคองักคอแงะเด้อพี่น้อง
<laughs>
เนาะคันรสจืดมันยังสามารถปรุงได้ ขออย่างเดียว
อันนี้เด้เลยนี่เด้เมียเฮ็ดนี่รสหยังนี่
โอ้ยรสแซ่บครับพี่น้องรสนัว เป็นรสนัวเป็นรส กำลังกลมกล่อมพอดี ถือว่าฝีมือ ขั้นเทพ ในการแกงเห็ด เนาะพี่น้องเนาะ
โอ๊ย <laughs>
อ่ะ ขอบคุณได้หลายครับพี่น้องครับ
ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะ คลิปแรกเราเสนอไปในเมนู ลุยป่าหาเห็ดค่ะพี่น้อง คลิปนี้เราก็เสนอในเมนูแกงเห็ดรวมมิตรแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในนี้นี่ แต่ว่าเห็ดเผิงคือสิแม่นแม่เด้อเกะอันตักไป
โอ้ยหมอลำเดซ่าแล้วใส่ไปดอกหนึ่ง
ตัก ฮะ เห็ดเผิง4-5ดอกพี่น้องหมอลำศิริพรตักบ่ถือเลย ถือแต่พวกเห็ดลังเหลเนาะ บ่หมานเห็ดเผิง <laughs> มื้อนี้ก็เสนอใน เมนูแกงเห็ดรวมมิตรนะคะหรือว่าแกงเห็ดป่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มากินแกงเห็ดแซ่บๆซดน้ำแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปในค่ะพี่น้องคะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะใครที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพร้อมด้วยกดกระดิ่งกิ้งๆนะพี่น้องเนาะพอได้เป็นสัญลักษณ์ในการติดตามกันในการเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ขอฝากลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ